ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ไม้ตัวหนึ่งที่ชอบมากๆของผมเลยนะครับ เป็นไม้ในอุดมคติเลยของผมเลยก็คือ Lowii truncata หรือนะครับและหรือ truncata lowii นะครับ ผมจะถือว่ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วกันนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีชื่อชัดเจนแหละ แต่ว่าผมขออนุญาตสรุปไปเลยทางทีเดียวนะครับ ที่มาเสนอวันนี้เพราะว่าอันนี้ผมเลี้ยงใน EWAP นะครับของประเทศไทยนะครับ ภาคกลางนะครับ ได้ทดสอบมาตอนเอาเขาออกมาช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงเดือนกรกฎานะครับ อุณหภูมิที่เลี้ยงเขาอยู่มาเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ ช่วงหน้าฝนตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาแล้วเขาทนอยู่ได้เนี่ยตอนนั้นกลางวันเนี่ยประมาณ31นะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยอยู่ประมาณ25องศานะครับ ก็เห็นไหมฮะดูขนาดใบสิไม่เล็กเลยนะฮะแล้วก็ใบดูโตต่อแล้วก็ยืดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงหน้าหนาวแล้วกันเพราะว่าหน้าหนาวมันก็ทำอุณหภูมิได้ดีนะครับต้องบอกเลยว่าหน้าหนาวปีนี้หนาวมากแล้วก็ทำอุณหภูมิได้ดีเห็นไหมครับดูขนาดลำต้นเขาไม่เล็กลงนะครับและโตต่อได้นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ย4ต้นนะครับ4ต้นนะครับ ก็เรามาดูหม้อเขาแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งในหม้อที่ผมชอบมากนะครับ Lowii truncata ตัวนี้เป็น Lowii truncata คินาบารูนะครับได้มาจาก EP โดยตรงนะครับ มาดูหม้อเขานะครับอันนี้เป็นหม้อโลนะครับ ผมถือว่าผมมีชุดที่ได้หม้ออัพมาแต่ว่า มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า late form ไปแล้วอ่ะหรือว่าฟอร์มมันออกไปแล้วแต่ว่าตัวนี้คือได้มาจากระยะ seed เลยได้มาจาก seed เลยต้นได้ประมาณสัก เต็มกระถาง4นิ้วนะครับจาก EP โดยตรงนะครับ เห็นไหมครับดูขนาดหม้อเขาค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้เป็นหม้อเก่าแล้วนะครับหม้อโลนะครับนะตรงนี้ยังเป็นหม้อโลอยู่เพราะว่าผมเลี้ยงมาได้ประมาณ2ปี นะครับดูขนาดหม้อก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าใหญ่พอสมควรเลยเห็นไหม จริงๆเทียบอย่างนี้เหมือนเล็กนะแต่จริงๆเอาจริงๆก็ เทียบกับกระถางข้างๆกันเนี้ยคือประมาณกระถาง10นิ้วนะครับเห็นไหมก็สูงกว่ากระถาง10นิ้วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหม้อ2เดี๋ยวดูหม้อล่าสุดของเขานะครับ นะครับ โอ้เห็นไหมครับนี่มีลักษณะโดดเด่นของ Lowii ด้วยเห็นไหมครับมี เมือกน้ำหวานนะครับผลิตออกมานะครับตรงนี้ก็สามารถกินได้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นะครับ คิดว่าตัวนี้ปกติแล้วต่างชาติเนี่ยเขาให้หม้อค่อนข้างใหญ่มากแต่คิดว่าเดี๋ยวของเราก็คงจะเริ่มใหญ่ละตัวนี้นะครับ นะรู้สึกว่าอยู่ได้หน้าหนาวช่วงนี้รู้สึกว่าขนาดเขาจะดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่อยู่ ในห้องเย็นเท่าไหร่นะครับออกมาก็ดูโตต่อเนื่องเลยนะครับไม่เล็กลง นะครับ นี่ถัดมาคือต้นที่2นะครับต้นนี้จะสีซีดกว่านิดนึง นะครับต้นจะสีซีดกว่านิดนึงนะครับดูสีที่ออกมา เห็นไหม ขนาดจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ นี่ แต่ว่าตัวขนาดลำต้นก็ยังใหญ่อยู่จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังใหญ่อยู่เห็นไหมก็เทียบแล้วใบก็รวมเป็นฟุตกว่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ในกระถาง10กระถางประมาณ8นิ้วถึง9นิ้วนะครับนะเห็นไหมครับ ล้นกระถางเลยล้นกระถางเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับเห็นไหมครับผมทดสอบ3ต้น4ต้นเลย นะครับก็ได้ผลออกมาที่ น่าพอใจนะครับน่าพอใจระดับหนึ่งเลย นะครับก็พอใจระดับหนึ่งเลยอ่ะมาดูหม้อเขาอีกอันหนึ่งนี่เห็นไหมครับ ก็มีลักษณะเด่นเหมือนเดิมก็คือมีต่อมน้ำหวานนะครับมีตัวน้ำหวานเมือกน้ำหวานใต้ฝาเหมือนเดิมนะครับ เป็นหม้อโลนะครับยังเป็นหม้อโรอยู่เป็นหม้อโรอยู่ยังไม่อัพเพราะว่า ได้มาประมาณ2ปีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เพิ่งเอาออกมาสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ผมประมูลมาตัวผู้นะครับเคยให้ดอกแล้วเคยจ่ายดอกเป็นต้น พ่อพันธุ์นะครับนะจ่ายดอกมาแล้วรอบหนึ่งแล้วรากแท้ทั้งหมดนะครับอันนี้รากแท้ทั้งหมดไม่เสียบยอดเลย นะครับอันนี้ให้ดูว่ามันสามารถที่จะอยู่ในโรง EVAP ได้บางคนน้อยใจว่าเฮ้ยเราไม่มี EVAP เนี่ยมันจะสามารถเลี้ยงได้ไหม อันนี้ต้องไปพิสูจน์กันแต่ผมเชื่อว่าถ้าเอาไปเสียบยอดเนี่ยคิดว่าน่าจะเลี้ยงได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ EVAP ในกทมแล้วผมใช้เป็น EVAP แบบเปิดคือหลังคาขออนุญาตนะเห็นไหมฮะเป็นหลังคาใสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้รับแสงแดดตรงๆเลยจาก ธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ความร้อนเนี่ยมันก็จะสูงกว่า EVAP แบบตู้แน่นอน 100% นะครับเป็น EVAP แบบสภาพโรงเรือนเปิดนะครับก็มันก็อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยช่วงหน้าร้อนเนี่ยบางทีไปถึง33องศาเลย นะครับส่วนกลางคืนก็อยู่ในช่วง27 28เลยก็ยังมีหรือ26 27 28นะครับช่วงหน้าร้อนนะครับจากที่ผมจัดสถิติดู2ปี นะครับ นะฮะก็จะลองดูว่ารอบนี้จะผ่านหน้าร้อนได้ไหมแต่ในส่วนตัวคิดว่าได้เพราะว่าดูลักษณะใบเขาเนี่ยหน้าร้อน น่าจะทนได้เพราะว่าหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ โตได้แล้วก็โตได้ดีด้วยนะครับไม่ใบไม่หุบไม่เล็กลงนะครับข้างๆกันเนี่ยอันนี้เป็น Truncata Edwardsiana ตัวนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าเลี้ยงได้ในหน้าร้อนด้วยเพราะว่าตัว Edwardsiana เนี่ยเป็น ตัวที่ทนความร้อนได้ค่อนข้างดีนะครับตัวธรรมชาติของเขาเนี่ยสามารถทนได้ถึง30องศาเลยนะครับ แล้วมาเข้ากับ truncata คิดว่า33 34เนี่ยน่าจะเอาอยู่สบายๆนะครับรากแท้เขาก็โตแบบอย่างต่อเนื่องเลยเห็นไหมอันนี้ผมมี2ต้นนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Truncata Edwardsiana นะครับแล้วก็มี Truncata Halleyana Truncata Halleyana ก็คือเป็นลูกผสมระหว่าง Truncata Halleyana ก็คือ Edwardsiana เข้า villosa นะครับเนี่ยอันนี้เอามาทดสอบดูนะครับทดสอบดูนะครับหม้อเขาจะ squat ดูกลมกว่านะครับ ส่วนนี้เป็น Lowii lobsiana นะครับนะ ไม่ใช่ Lowii lopcantii นะครับ ใช่เนาะ Lowii lop ขออภัย lopcantii เข้ากับ lowii นะครับสองต้นเลยนะครับเอามาเลี้ยงข้างนอกดูนะครับดูว่า lowii truncata ได้ lop โล lop เนี่ยจะ lop โลเนี่ยจะได้ไหม โอ้สีเขาค่อนข้างเด็ดกว่าตัวของโลทังนะ แต่ความยากความใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ออกมาก็ดูโตดีนะครับโตได้ดีแต่ว่าจะไม่รู้เป็นช่วงหน้าหนาวหรือเปล่าเนี่ยก็เลย โตได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับเห็นไหมใบก็ ไม่ได้เล็กลงนะครับใบไม่ได้เล็กลงเห็นไหมฮะ สองต้นเลยเห็นไหม อ้าววันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ สาวก lowii truncata นะครับหรือ truncata lowii นะครับซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในไม้ตัวโปรดเลยเรียกว่าแทบจะโปรดชอบที่สุดเลยตัวนี้ผมมีทั้งหมด7โคนเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดนะครับได้มาจาก EP และก็ ยามาดะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับหลังจากที่เขาเริ่มเป็น up แล้วหรือหม้อมันเริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับความสวยของเขาเนี่ยทีเด็ดเนี่ยจะอยู่ที่หม้อ up นะครับจะมีหม้อ up ของเก่าเนี่ยให้ดูบ้างนะครับในหม้อตัวที่มันเคยติดแล้วแต่ว่าตอนนี้จะเป็นหม้อ up จะเล็กนิดนึงเห็นไหมครับปากเขาจะกว้างนะครับดูเห็นไหมเป็นลักษณะพิเศษของเขาเลยของ lowii truncata lowii หรือ truncata lowii นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย